นะฮะหลายๆสิ่งหลายอย่างชีวิตของเราไม่ได้เป็นผู้ที่บงการชีวิตของเราด้วยตัวเองได้ในรอบนี้บุคคลที่มีภาวะภายในแสดงตัวออกมาไม่สามารถควบคุมได้ในคนปัจจุบันหรือจิตปัจจุบันคนเหล่านี้จะมีความรู้สึกว่าพลังภายในมันทำงานหนักมากเลยนะครับทำให้คนปัจจุบันไม่สามารถควบคุมได้ แต่ในคนหลายๆคนนะที่มีพลังที่ดีนะครับที่สามารถควบคุมตัวเองได้ คนเหล่านี้ก็จะมีบุญวาสนาดีนะครับเกิดมาก็สามารถมีพลังของความคิด มีพฤติกรรมในการเดินทางของชีวิตการรู้จักคิดการรู้จักใช้ภาวะแห่งอารมณ์ได้อย่างดีงามสามารถที่เข้าใจภาวะของความทุกข์ความสุขด้วยสติปัญญาจะไม่อินไปกับความทุกข์ต่างๆคนเหล่านี้ครับถือว่ามีบุญบารมีและก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเหล่านั้นก็ยังมีกุศลอยู่ยังไม่มีภาวะของจิตภายในที่ทำงานหนักนะครับเวลาผ่านไปนะครับ5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีบางคนภาวะจิตก็จะแสดงออกในช่วงเวลาที่อายุมากๆบางคนก็แสดงออกในช่วงอายุน้อยๆเลยนะครับอย่างเคสเมื่อเช้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับทำอย่างไรครับที่ไม่ให้ภาวะจิตของเราเนี่ยเป็นไปตามเขาเรียกว่าภพภูมิเก่าที่ติดมาหรือแสดงตัวออกมาเราก็จะพยายามที่จะสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลาและบางคนก็ต้องชดใช้กรรมควบคู่กันไปด้วยเพราะฉะนั้นการมาเข้าคอร์สหรือมาปรับจิตนะครับจะทำให้กระบวนการของจิตเนี่ยเข้าสู่สภาวะความสมดุลให้มากที่สุด ทุกคนเกิดมาไม่อยากมีปัญหาทางความรู้สึกแน่นอนครับอยากจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเข้าใจนะครับเต็มไปด้วยความการรู้คิดเต็มไปด้วยการ สามารถควบคุมตัวเองทุกสภาวะไม่ว่าจะมีแรงต้านทานหรือปัจจัยภายนอกทำร้ายเราแค่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพ่อแม่เรื่องการงานหรือความรักเรื่องคนรอบข้างเรื่องของหนี้สินเรื่องของเงินทองหรือสุขภาพต่างๆก็ตามหากเรามีภาวะจิตที่เข้มแข็งหากเรามีภาวะจิตที่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้คนเหล่านี้นะครับก็ถือว่าได้ฝึกฝนตนเองมาดีและสามารถข้ามผ่านความทุกข์ยากนั้นได้ แล้วใครหลายๆคนนะครับที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ล่ะมีเยอะแยะมากมายที่ไม่สามารถที่จะทนต่อภาวะที่เกิดขึ้นในสิ่งรอบข้างเราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นผู้คนทั้งหลายนะครับที่ค้นหาความสำเร็จของชีวิตค้นหาความร่ำรวยค้นหาความสุขค้นหาความเจริญก้าวหน้าที่การงานกิจยศชื่อเสียงหรือค้นหาความสุขทางกายก็ตามวันนี้การปรับจิตของอาจารย์ที่ค้นพบนะครับจะสามารถที่จะพาจิตนั้นไปสู่การรอดพ้นจากวิบากกรรมรอดพ้นจากความรู้สึกแห่งความทุกข์โดยหลักของอริยสัจสี่นะครับ ลักษณะของ ผู้คนทั้งหลายนะครับที่มีภาวะของความทุกข์นั้นเนี่ยบางครั้งนั้นน่ะมันเกิดมาจากปัจจัยที่เขาส่งลงมาไปสู่ความเหนื่อยยากลำบากของการรับผิดชอบนั่นเอง